กระทรวงมหาดไทยได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดประชุมครั้งนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
และเรื่องอื่นๆครับผม ขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณากล่าว เปิดประชุมครับผม
การทุกคนนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะทุกท่านที่อยู่ในจอนะคะก็ดีใจมากๆนะคะวันนี้ที่มีโอกาสได้มาที่จังหวัดรัฐบาลก็ได้ติดตามนะคะสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดนะคะได้รับรายงานทั้ง จากที่เห็นที่ผ่านสื่อนะคะแล้วก็ได้รับรายงานโดยตรงจากหน่วยรับผิดชอบ ทุกๆหน่วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเหตุการณ์น้ำท่วมของทางภาคใต้ก็ทุกคนสามารถจัดการได้อย่างรวดเร็วมากๆนะคะรัฐบาลได้ลงพื้นที่ทันทีตอนที่เกิดน้ำท่วมในช่วงแรกๆนะคะก็อย่างวันนี้เห็นว่ามีฝนตกเฉพาะแค่ในช่วงเช้าใช่ไหมคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะแล้วก็สิ่งที่จริงๆสำคัญมากเน้นย้ำตั้งแต่ตอนที่เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมของทางภาคเหนือและภาคอีสานนะคะนั่นก็คือชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะหน่วยที่ลงดูแลพี่น้องประชาชนกันอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วก็ที่ผ่านมาค่ะรัฐก็มีการได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยนะคะได้ใช้กลไกตามกฎหมายนะคะว่าด้วยการป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยในการบริหารจัดการสถานการณ์นะคะต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยที่ช่วยกันอย่างเต็มที่นะคะโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการนะคะที่ช่วยกันทุกฝ่ายค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่านค่ะต้องขอให้กำลังใจทุกคนนะคะก็เหตุการณ์ก็ใกล้ๆจะผ่านไปแล้วนะคะแต่ว่าก็อย่างเรื่องของการเยียวยาที่ในงบผ่านจากงบรัฐบาลเข้าครม.มาก็ทราบว่า รอเรื่อง ระบุตัวตนด้วยว่าใครเป็นใครเพื่อจะได้ให้ ค่าเยียวยาได้ถูกคนถูกต้องนะคะ
กรณีฉุกเฉินในพื้นที่ 10 จังหวัด การสนับสนุนทรัพยากรการปฏิบัติในพื้นที่นะครับ เครื่องจักรกล 2 จุดด้วยกัน โดยจุดแรกตั้งอยู่ศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย เขต 11 จังหวัดสุราษฎร์การเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ในพื้นที่นะครับกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยได้จัดตั้งกองบริการส่วนหน้า 86% ซึ่งต่อไปนะครับ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะได้ลงสำรวจความเสียหายนะครับ แล้วก็ผ่าน